ตอนนี้น้องเขานอนเนี่ยอย่างเงี้ยคว่ำ
ผมถ่ายจอนี้นะครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็ได้ค่ะหมอว่า
อันนี้ขึ้นมาบนนี้แล้วใช่ไหมคะท้อง
อย่างยังอยู่ต่ำกว่าสะดือถ้ายังไม่5 เดือนเนี่ย
จอนี้มันใหญ่ดีครับ
ได้ตามสบาย
จอนี้มัน
แต่หมอว่าจอนี้ชัด
แล้วนอนคว่ำอยู่เหรอคะ
ก็เข้าไปของเขาทั่วล่ะคว่ำมั่งหงายมั่งสนุกสนาน เริงร่า
อันนี้อะไรเหรอคะ
นี่ศีรษะ หัวลูก
ไม่คะพี่หมอ
ขาหัวลูกศีรษะค่ะหมอวัดของหมอ นี่หัวค่ะนี่หัวนี่กับหัว นี่คือสิ่งที่หมอวัดกับคนไข้ดูคนไข้จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ แต่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้หมอวัดก่อนแล้วหมอค่อยให้ดูนะ
ครับครับ
ให้หมอวัดก่อน บางทีเดี๋ยวมัวแต่ดูแล้วหมอลืมวัดเลยพอมาดูอีกทีเด็กท่าไม่ให้ละ ตอนนี้ประมาณ3 เดือนกว่าเนาะ โค้งโค้งเนี่ยเห็นไหม โค้งโค้งอยู่มามาดูข้างนี้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเพราะว่านั่งอยู่ เนี่ยอยู่นั่งอยู่แล้วก็ ถ้าเขาหนีปุ๊บไม่เห็นเลยค่ะ
อืม
ถ้าหนีปุ๊บไม่เห็นนะ
แต่นิ้วมือนิ้วขาอะไรครบใช่ไหมครับ
ยังเลยจะดูเพศหมอก็เลยรีบดูเพศให้
อ๋อครับ
วันนี้ดูเป็นผู้หญิงนะณวันนี้นะณวันนี้
อืม ครับ อืม
แต่ว่าเดี๋ยวส่วนใหญ่ถ้าเราตรวจไข้ได้บ่อยๆเราก็จะบอกเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวสัก4 5 6 เดือนมาดูใหม่อีกทีนึง
ผู้หญิงก็ดีครับชุดอยู่เหลืออยู่เต็มตู้เลยครับ
อะไรนะคะ
เสื้อผ้าเขาเหลืออยู่เต็มตู้เลยครับเสื้อผ้าผู้หญิงทั้งนั้นเลย
เอ๊ะเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่เห็นไหม เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฝันป่ะเราอะ
อืม
ฝันหรือเปล่า
ได้แหวน
ฝันได้แหวนอะไร
เป็นทอง อ่อนทอง
เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยอันนี้มันไม่ชัดนะคุณแม่
อืม
ดูไม่เป็น
อันนี้เป็นหว่างขานี่
อืม
คุณพ่อหัวเราะเลย เนี่ย เอานะขออนุญาต confirm ข่าวหน้าได้ไหมเนี่ยคุณพ่อเห็นป่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ได้ไหมเดี๋ยวขออนุญาต confirm งวดหน้านะ
ได้ครับ
เพราะว่า ไม่อยากดูผิดอ่ะเพราะว่าแต่บางทีเนี่ยไม่ใช่มันเห็นแต่ มันลูกแค่นั้นอ่ะ
ครับ
นี่มันจิหนึ่งอ่ะมันจิเดียว <laughs> มันจิเดียวจริงๆ
อืม
เอารูปเต็มๆพี่หน่องเมื่อวานนู่นพี่หน่องเลิก5 โมงใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
พี่หน่องเห็นคนไข้อาจารย์สุนทรคนนั้นไหมเห็นใช่ไหม
ไม่ทันเห็นเลย
อ๋อไม่ทันได้เห็นนะคะ เห็นพี่ก็บอกติดดาวให้ ถ้าพูดถึงนะถ้าจะวัดความยาว
ความยาว
เดี๋ยววัดนะในทางหมอสูนี่เราวัดเอามือจับแก้มตัวเอง
อืม
วัดจากศีรษะยอดศีรษะจนถึง ก็ประมาณ10 เซนแต่จริงๆแสดงว่าต้องใหญ่ยาวกว่านั้นถูกไหมคะ
ค่ะใช่ต้นขา
จากหัวไปก้นเพราะเด็กมันงอๆอยู่ถูกไหมคะงั้นถ้ารวมขาด้วยเนี่ยก็หมอว่าเกือบ20 เซนนะ
ค่ะ
โอเคเราก็ดูไปเรื่อยเดี๋ยวสัญญางวดหน้าดูให้
อืม
ลบก็โอเค ทำนิดหน่อย สบายใจได้กินได้แล้วเนาะ